สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับครูแจ๊กชวนทำ channel นะครับ วันนี้ครูแจ๊กจะพาไปทำแกงอ่อมกันนะครับ
วันนี้ครูแจ๊กชวนทำ channel นะครับ ก็จะชวนมาทำแกงอ่อมนะครับ ตีนไก่นะครับ ส่วนผสมก็มีไม่ยุ่งยากนะครับ ก็จะมีข่า ตะไคร้นะครับ และใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำขั้นตอนนะครับ ในการทำไม่ยุ่งยากจริงๆนะครับ เราจะใช้น้ำพริก ลาบหรือน้ำพริกอ่อมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราจะใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วตั้งไฟนะครับ พอเดือดปุ๊บเราก็จะใส่ไก่ลงไป พอน้ำเดือดได้ที่แล้วครับ เราก็จะใส่ เท้าไก่ลงไปนะครับ ส่วนผสมก็จะมีอีกอันนึงนะครับ ที่เราลืมบอกไปนะครับ คือเท้าไก่ เราใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ จะกดเขา ลงไป เราจะไม่คนนะครับ เราจะกดลงไปให้ น้ำนั้น นะครับ ทั่วเท้าไก่ นะครับ แล้วเราก็จะมารอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราถึงจะใส่ น้ำพริก ลาบนะครับ หรือน้ำพริกอ่อมของเรานะครับ ลงไปนะครับ ครับส่วนผสมหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ กะปิ นะครับ ฝาสีชมพูที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ น้ำพริกอ่อมหรือน้ำพริกลาบนะครับ ในส่วนผสมของน้ำพริกนั้นเดี๋ยวครูแจ๊กชวนทำถ้ามีโอกาสจะ ทำให้ดูนะครับ ซุปคนอ ก้อนนะครับ จะเป็นซุปไก่หรือซุปคนอหมูก็ได้นะครับ ไรแขกคือไม่ได้เลยปลาร้านะครับ ผมก็เห็นแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าข้างในนั้นนะครับ บ่งบอกถึงความอร่อยนะครับ ก็จะส่วนผสมเพิ่มเติมนะครับ ที่จะเห็นวันนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนนะครับ การใส่กันเลย เมื่อสักครู่เราใส่ พริกลาบนะครับ กับซุปก้อนไปนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปสัก เคี่ยวหรือตุ๋นไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะมาใส่กะปินะครับ ลงไปนะครับ ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ เราก็จะคนให้ เขาละลายนะครับ นี่ขนาดยังไม่ยุ่ยนะครับยังน่ากินขนาดนี้แล้วถ้ายุ่ยนะครับ จะขนาดไหนนะฮะ ครับเดี๋ยวเราก็จะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับให้เขาเปื่อยนะครับ ครับเราก็ตุ๋นจนได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปนะครับ ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ คนพอเข้ากันแล้วครับปิดไฟนะครับ น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม
จังเลยอะพ่อ
ครับเดี๋ยวเราไปดูการตักใส่ถ้วยนะครับ
ไปกันเลย
ครับก็เสร็จแล้วนะครับกับแกงอ่อมตีนไก่นะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้คุณแจ็คก็ขอนะครับ กด นะครับให้กำลังใจนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อสำหรับการทำคลิปต่อไปนะครับ